คลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีในการปริ้นนะครับปพห้านะครับให้คุณครูนะครับมาที่คำว่าระบบบริหารงานวิชาการ จากนั้นมาที่ระบบปพห้า ปพหก จากนั้นนะครับให้คุณครูคลิกเลือกวิชาวิชาที่เราจะปริ้นนะครับ สมมุติว่าผมคลิกเลือกในส่วนของคณิตศาสตร์ป หก นะครับห้องสองที่จะปริ้นนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงที่คำว่า แบบแสดงผลการ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนปพห้าตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย อ่าโอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นหน้าปกของปพห้าของเรานะครับให้เราคลิกปริ้นได้เลยนะครับโดย ถ้าสมมุติว่า อ่าตอนนี้เราใช้แนวตั้งนะครับถ้าสมมุติว่า อ่า ไม่ขึ้นหน้ากระดาษเดียวนะครับก็ให้เรามา setting ตัวนี้นะครับแล้วก็ลองปรับขนาดตัวนี้ดูนะครับว่าขนาดพอดีหรือเปล่านะครับถ้าขนาดเล็กไปเราก็ สามารถที่จะปรับให้ใหญ่ได้หรือว่าขนาด ใหญ่ไปก็ปรับให้พอดีนะครับจากนั้นเราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ ทีนี้เราปริ้นหน้าปกแล้วต่อไปเรามาปริ้นอัตราส่วนของคะแนนนะครับเราก็เข้ามาที่ หน้าอัตราส่วนแล้วก็คลิกปริ้นได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสังเกตว่าตัวนี้นะครับมันจะเลยมาหน้าสองก็ให้คุณครูเข้ามาที่ Setting ปรับตัวนี้ให้เล็กลงนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อย น่าจะพอดีนะครับ อ่าโอเคครับถ้าปรับหนึ่งร้อยพอดีแบบนี้ได้หนึ่งหน้ากระดาษก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มาปริ้นตัวชี้วัดนะครับปริ้นตัวชี้วัดตัวนี้ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่ปริ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า หน้ากระดาษเราพอดีหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นแนวตั้งนะครับให้ปริ้นแนวตั้งก็ได้นะครับหรือใครจะปริ้นแนวนอนเราก็มาลองเลือกดูว่ามุมมองมันโอเคหรือยัง นะครับแนวนอนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับตรงนี้ โอเคนะครับแต่ว่าแนวตั้งเป็นแนวเดียวกันก็ดีนะครับทีนี้ก็ให้มาคลิกตัวนี้ครับลองเพิ่มขนาดดูว่า มันโอเคหรือยัง อ่าลองคลิกเป็นหนึ่งร้อยสิบดู นะครับ โอเคถ้าหนึ่งร้อยสิบจะเลยเพราะฉะนั้น อ่าเมื่อกี้ถ้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบจะไม่พอดีนะครับเราก็ลองเอาหนึ่งร้อยสิบจะได้พอดีนะครับตัวนี้ก็คร่าวๆนะครับก็ คุณครูต่อไปคุณครูก็ปริ้นในส่วนของ เวลาเรียน เวลาเรียนก็เราก็มาคลิกตรงเวลาเรียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ อ่าเวลาเรียน เวลาเรียนนะครับ อ่า ผมจะขอย่อนิดนึงนะครับ อ่าเวลาเรียนนะครับ ทีแรกเขาจะให้มาเต็มนะครับ ให้มาเต็มเลยใน ในเวลาเรียนนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกปริ้นเป็นเดือนนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภา เดือนเดือนตั้งแต่พฤษภาไล่มาจนถึงเดือนปัจจุบันก็คือเดือน กันยานะครับ สิงหากันยานะครับ ก็ปริ้นให้ครบทุกเดือนนะครับ แล้วก็ปริ้นตรงสรุป ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จริงถ้าสมมุติว่าจะมีให้เลือกตารางเรียนว่าเราสอนวันไหนบ้างตรงนี้นะครับ จะมีให้เลือกอยู่นะครับ ก็ไปเลือกวันที่เราสอนนะครับ เวลาเรียนของนักเรียนจากมาทุกวันก็จะ เป็นมาเฉพาะวันที่เรามีสอนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ แล้วจากนั้นก็ ตัวนี้ยังไม่ได้ต้องปริ้นก็ได้นะครับ เพราะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คะแนนตัวชี้วัดนะครับ เราก็คะแนนตามตัวชี้วัดเราก็ปริ้นตั้งแต่แค่เทอมหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คะแนนผลสัมฤทธิ์เทอมหนึ่งก็พอ เพราะว่าเทอมสองเรายังไม่ได้ ลงคะแนนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เวลาเรียนไปแล้วนะ คะแนนตามตัวชี้วัดไปแล้วนะครับ อ่าก็ สุดท้ายก็มาปริ้นตรงสรุปผลตัวนี้นะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ของเทอมที่หนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ครับ